ช่วยไม่ได้ว่ะ พี่ตาเขาเมารอด้วย
เอาเอาเฮ้ยไอ้เขาเมารอด้วยเขาเมา
หมดเวลาดูทีวีแล้วไปนอนกันได้
โอ้ยกำลังมันเลยขอแป๊บนึงดิตาย
ถ้าฉันนับหนึ่งถึงห้าและยังเห็นพวกเธอนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ ฉันจะให้ไปวิ่งรอบสนามนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่พวกเธอไปเอาเงินเยอะแยะมาจากไหนเนี่ยฮะ
แม่ผมส่งมาให้ครับครู
แม่เหรอ นี่ไอ้บ้ามทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไร ทำอะไร
ครูปวดมาแล้ว ครับครู นี่นี่ถ้าผมไม่ครูอ่านไปนะ ผมเขินแย่เลย
ถ้าฉันรู้ว่าพวกนายเล่นการพนันบอลแล้วก็ ฉันจะเล่นงานไม่เลี้ยงเลยนะ
ลุกขึ้นมานี่เลย กล้าแข่งบอลแล้วไม่มีเงินจ่ายเหรอ ไม่เหลืออะไรครับพี่จริงๆหมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมึงตาย เดี๋ยว ไอ้นี้ ใครเป็นเจ้าของโต๊ะบอล ผมไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ผมแล้วมันเป็นใคร บ้านอยู่ที่ไหน
ว่าบ้านนี้แหละครับ
ป่วยบอล ตื่นตื่นตำรวจลุก ลุกแล้ว อะไรครับ เป็นเด็กเล็กเนี่ยนี่เป็นโต๊ะพนันบอลเหรอไปโรงพักไป ไม่ใช่ของผมนะครับผมไม่ได้ทำไปไปไม่ต้องไป ไปผมผมไม่ได้ทำครับนี่เรื่องอะไรครับคุณตำรวจ พี่เอ๋พี่ช่วยผมด้วย
ไม่ ใครทำผิดก็รับกรรมไปสิ
พี่เอ๋ทำไมพี่พูดแบบเนี้ย
นี่นายโอ เลิกสร้างปัญหาสักทีนะ
ไปโรงพัก ฝากด้วยนะครับครูช่วยเขาเลิกเกเรสักทีเถอะ เวลาอยู่บ้านเนี่ย เวลาโมโหขึ้นมาก็ซ้อมพี่สาวอย่างไม่มีเหตุผลนะครับ
โอ้หยุดอยู่นี้นะ หยุดก้าวร้าวสักทีเธอทำผิดมากไปแล้วนะ ครูใหญ่คะ ดิฉันเชื่อว่าสถานวิวัฒน์เยาวชนช่วยสั่งสอนให้โอเป็นคนดีได้ ยังไงฝากช่วยสั่งสอนโอด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ว่าเด็กจะมีปัญหาแค่ไหน ครูของเราพร้อมจะแก้ปัญหาให้อยู่แล้วครับ
ฝากน้องผมด้วยนะครับครู โอพี่ไปก่อนละเป็นเด็กดีล่ะ
โอ
นี่สมาชิกใหม่เพื่อนของพวกเธอ โอภาสแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักซะนะแล้วก็หาที่นั่งตามสบาย เชิญรู้จักกันตามสบายนะ
เอาเอาไอ้ขี้เก๊กแกเจ๋งนักเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อไหร่พวกนายจะได้รังแกคนอื่นสักทีฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีจ้ะฉันชื่อข้าวเม่านะแล้วเธอล่ะ
ไอ้หมอนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
พักเที่ยงอะไปสั่งสอนมันหน่อย
ไม่มีปัญหา ลูกพี่
แฟ้มประวัติของนายโอภาส ฝากดูแลด้วย
ครับ นี่มันตัวแสบชัดๆเลยนี่
ไอไอเด็กใหม่ขอแนะนำให้รู้จักขาขาโจของโรงเรียนนี้ ลูกพี่โก้ ร้อยศพเว้ย ศพศพยุงนะไม่ใช่ศพคน อุ้ย คุกเข่าให้พวกฉัน และฉันจะปล่อยแกไป ยังยังอีกยัง ยังอีกบอกให้คุกเข่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยล่วงเลย อ๋อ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  เป็นอะไรเสียหมดเลย
ภายในสามนาทีฉันจะทำให้แกคุกเข่าคำนับฉัน
ก็
เมา
รังแกคนอื่นอีกแล้วนะ
เขาเมา
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลย
เขาเมาเราแค่ทักทายกันเฉยๆเขาเมา
เฮ้ย ตายแน่วันนี้ ไอ้เบิ้มลุย
นักเลงนักไงเราฮะ ถ้าบ้าพลังนะ ฉันจะให้วิดพื้นจนกว่าจะหมดแรง หนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า
อึดอย่างกับวัว คนหรือเปล่าวะเนี่ย
คนดิ มีแต่นายนั่นแหละที่ไม่ใช่คน
อืมจริงจริง เอ้า นี่หลอกด่ากันนี่หว่าดูพัดเหนียวเลย
ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ เอาละพอได้ละ นายนี่มันอึดไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ ทีหลังก็อย่าก่อเรื่องอีกแล้วกัน เพราะว่าฉันนะไม่อยากสั่งให้ใครซ้ำฉันอีก
เด็กใหม่อย่างนายยังจะทำตัวมีปัญหาอีก คนอย่างนายอ่ะคงจะหาเพื่อนได้หรอก